ผมทบทวนแล้วนะ การใช้เงินซื้อดอกไม้น่ะเป็นความผิดของผมเอง ดังนั้นน่ะผมตัดสินใจว่าให้หักเงินส่วนของผม ค่าใช้จ่ายรายวันของเราสองร้อยหยวนใช่ไหมก็แปลว่ามีคนละหนึ่งร้อยหยวน หักเงินของผมไปครึ่งหนึ่งเลย หักไปจนครบเลยนะ ผมไม่เอาหรอกนะ
ห้าสิบหยวนเหรอ แล้วคุณจะกินอะไร
รีดเลือดผมไปเลย ผมไม่กินข้าวเย็นละ
ไม่กินข้าวเย็นได้ยังไง และสุขภาพของคุณล่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
อืม
<laughs> หิวไหม
นิดหน่อย
เดี๋ยวฉันทำบะหมี่ให้ ใส่ไข่ไหม
สองฟอง
<laughs>
แล้วที่ผมให้ดอกไม้คุณคุณชอบหรือเปล่า
ชอบสิ ชอบมากเลย ชอบจนไม่กล้าทิ้ง
ชอบก็ดี คุณตั้งใจจะโยนทิ้งเหรอ
เปล่านะ ฉันแค่อารมณ์ไม่ค่อยดี แต่ว่าฉันก็ไม่ได้โยนทิ้งหรอก
แล้วดอกไม้อยู่ไหน
ขายแล้ว
ขายเหรอ
คุณส่งดอกไม้ให้ฉันก็เพื่อให้ฉันมีความสุขไม่ใช่เหรอ ความสุขอยู่ได้แป๊บเดียว และยังไง ฉันจะปล่อยให้มันเหี่ยวอย่างนั้นเหรอ เห็นแล้วเสียใจแย่เลย ฉันก็เลยขายไปดีกว่า มอบความสุขให้คนอื่นด้วย แบบนี้ถึงจะดี
ก็ไม่เห็นต้องขายเลยให้ฟรีก็ได้
ได้ยังไงกัน จะให้ฟรีได้ยังไง ขนาดบริการเก็บขยะ ยังต้องจ่ายเงินเลย และความรักที่คุณให้ฉันจะให้ฟรีๆไม่ได้ อีกอย่าง คุณต้องเห็นว่าพวกเขาชอบมากแค่ไหน แล้วการที่ขายดอกไม้เนี่ยก็ไม่ต้องหักเงินคุณ คุณเองก็จะไม่ต้องอดข้าวด้วย
ภรรยาผมพูดถูกเสมอเลย
คุณช่วยดูเตาให้หน่อยนะ
ทำอะไรอ่ะ
ฉันจัดการเรื่องเงินแป๊บ